ผมบอกเลยพี่ทำไก่ทีมแม่งเอ้ยโคตรปวดหัว
เดี๋ยวคลิปนี้จะพาทุกท่านมาดูการเก็บนะครับ ตู้ลำโพงของทีมงาน พรของแม่มิวสิกครับ โกะบ้านว่าครับ งานแต่งบ้าน ดอนยองครับ ตำบล หนองใหญ่อำเภอ สตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ที่ได้ยินเสียงนะคือรถแห่ NP Audio ครับเล่นจอดเล่นที่บ้านเจ้าสาวครับไอ้ส่วนตรงนี้ก็คือบ้านเจ้าบ่าวนะครับ แล้วก็ เก็บ ตู้ไฟลงครับ บรรยากาศก็ แดดร่มลมตกครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่นี่แหละ หลังทำไมเองไม่ถอยรถเข้ามาเลย
จม
จมเหรอ
ใช่
แล้วเองจะยกลงไงอ่ะ
เดี๋ยว
ตู้ใหม่ๆสกปรกหมดแล้วครับผมนะ เอาตู้มาอาบน้ำก็ต้องยอมแลกกับความสกปรกครับ เอาลงมาช่วยหน่อยไหม ตู้ของ SK ครับสาครออดิโอครับ ดันมาข้างบนดันมา ดันเบาๆนะ
คอยนะดึงหูจับหูไว้ลงมาจับหูไว้
จับหูไว้ก็เลย
ลงมาจับหูไว้
ให้รู้จังหวะกันเด้ออะไรบะจะแกเด้อ
เอาปล่อย
เอา
เดี๋ยวเอาใบนี้ก่อน ไปไหนจะเอาใบนี้แล้วค่อยเอาใบนี้ทีหลัง
ระวังมือนิ้วนะ
แค่นั้นแหละไม่ต้องคิด
โอ้โห พื้นไม้ก็เปียกด้วย สี่คนพอดีเลย สามคนนี่กระทะกระเทินมากเลย เฮ้ย ดึงไว้คืนก่อน
อย่างนี้ก่อน
ระวังมือเลย
ระวังมือนะ
นิ้วอ่ะ
ข้างหลังจับหูนะ ไปยัง
ดีๆนะ จังหวะไม่ได้เนี่ยครับ หลังหักอ่ะ
อันบนเหรอ
เอาบนลงมาเลยเอาลงมาเลยดึงลงมา ใบละกี่กิโลเนี่ยฮะหลัง
ไม่เคยชั่ง ยกน่าจะ50-60 โลได้ดิ
ดอกของอะไร
ของเขาเลยครับ SK สาคร
ดอกของสาครเลยใช่ไหม
ใช่ครับ 1,400 บาท
ซื้อมาใบเท่าไหร่นี่
ผมซื้อมา4 ใบ 30,000
4 ใบ 30,000
ครับ
4 ใบ 30,000 หาร 4เอาแล้วกันครับพี่น้องครับผม
ดันมา
ถ้าไม่ใช่หนังกลางแปลงก็มีเจ้านี่แหละนะครับที่ใช้ตู้กระแทกข้างนะครับ เจ้าดั้งเดิมเนี่ยเห็นว่าอะไรนะเล่นมาหลายสูตรแล้วบอก
ใช่ครับ อ่ะปอย ตอนแรกผีเสื้อหน้าเปิด10 ใบ
อ่า
แล้วก็มาเป็นเหมือนดำลงแต่เป็นของ SK
อ่า
แล้วก็มาเป็นผีเสื้อ หน้าปิดของ SK
อ่า
แล้วก็จะมาเป็น15 นิ้วคล้ายๆของดำรงครับ แล้วก็มาจบที่เนี่ย
อ่า แต่มาจบที่ตัวนี้
ใช่ครับ
แสดงว่าเจ้าของน่าจะชอบสไตล์ภาคกลาง
จับหูเลยนะจับได้ป่ะ จับได้ยัง ได้ยัง
เออ
จับหูข้าง
เอาไปวางก่อนเอาตัวบนลงมาสุดเราไปวางก็ค่อยไปดันทีเดียวเลย นี่ถ้าไฟพอเนี่ยสะเทือนนะครับชุดนี้นะครับ16 ใบโอ้16 ใบ4 ใบ 30,000 นะ 30,000 60,000 90,000 120,000อ่ะเฉพาะตู้เบสอ่ะ120,000ไปแล้วครับผม ตู้เบส120,000นั่น
ไปนะ
ระวังมือเด้อ
มือนะระวัง
ทีนี้ก็ง่ายแล้วครับ4 ใบบนลงหมดก็ง่ายแล้วแหละ หำดึงมา
เอาไปไหน
พี่ยกให้ดึงเฉย
ดึงมารอเลย ยกหน้าเอ้ย นั่นแหละ นี่แหละ ชีวิต คนที่มีเครื่องเสียงครับผม ตอน อะไรนะตอนผมสมัยวัยรุ่นก็มันก็สนุกอยู่ครับแต่พอ อายุเยอะขึ้นทีมงานไม่มีนะครับเราก็เลยจำเป็นต้อง เลิกทำครับ ตอนนี้พวกเขาก็ยังเป็น วัยรุ่นอยู่เนาะ พ่อแม่เขาทำไว้ให้นะครับเขา ก็ช่วยกันนะครับ ออกงานหน้าฝนก็จะประมาณนี้แหละ ยกขึ้นรถเสร็จปุ๊บไปถึงบ้านก็ต้องยกลงอีก <laughs> เออ <laughs> ลุ้นตามครับผม อันสูงมันสองแถวสูงหมดแล้วก็สบายแล้วครับมันก็ยกง่ายแล้วแหละนะ แต่เสียงกลางก็หนักเอาเรื่องแน่เนี่ย เสียงกลางทำเองนะครับผมนะ เอาตัวหนาหนู
บัส
ตัวหนา
แต่ถ้าทางนี้
ฮะ
กระโบแปรผันทลาย
ไทยเต จะซื้อเหรอ เอาแล้วตู้นี้เหรอ
ตุเธอติดกมูอยู่ชอบกระโบแปรผัน
อ๋อ ไม่ก็ เนาะ ไม่ ถ้าจริงๆก็ทำหนังหน่วยเล็กๆก็ได้
ได้
จริง เพราะหนังหน่วยเล็กๆตอนนี้มัน16ใบเนาะ
ข้างละ8
ข้างละ8ก็ได้แต่ถ้าเราอยากได้ข้างละ12ก็ซื้อมาอีก6ใบ ใช่ไหม ข้างละ8เออใช่ซื้อมาอีก8ใบดิถูกไหม อันนี้ใช้ได้กี่งานนี่ตู้นี้นะ
เพิ่งใช้งานเดียว
งานเดียว เด็กๆอยากเปลี่ยนตู้อีกแล้ว <laughs> ใช้แค่งานเดียว อ่ะแล้วเพิ่งใช้งานเดียวถ้าสมมติว่า ถ้าไม่ได้ใช้ทำไงนะ ขาย
ครับสงสัยต้องขาย
โอ้
เห็นนี่ชอบ แต่เดือนกันยาตุลาสาครเขาบอกว่าจะเอา power มาให้ลอง
อ๋อ power จะเอา power มาให้ลอง
ใช่
ที่นี่เลยใช่ไหม
ที่บ้านเดี๋ยวทางสาครก็จะนัดอีกทีหนึ่ง
อ๋อ นี่ถ้าเอาไปเป็นของหน่วยหนังนี่สุดยอดเลยครับตู้นี้ นี่ครับเจ้าของนี่ชอบสายภาคกลางมาดั้งเดิมอยู่แล้วนะ
ใช่
ตั้งแต่ผีเสื้อ
ใช่
ผีกระแทกหน้าก็เล่นกันไหม
เล่น คือแทกหน้าเป็นรุ่นหนึ่ง
อ่า
8 ใบ
อ่า
ใบละ2 ดอกเบส
โอ้
แล้วก็ชุดสอง กระแทกล่าง
แทกล่างอีก
ครับ
ขอนะ
ชุดสะใช่
ของค่ายไหนเนี่ยสาครหมดเลยบ่
เสร็จสาคร ชุดสามก็จะเป็น ผีเสื้อกระแทกหลัง สาคร
แสดงว่าเป็น FC สาครเลยนะนี่
ครับแล้วก็ชุดสี่ก็จะเป็น ชุดไหน พีเอ็นแต่พีเอ็นไม่ได้นับ พีเอ็นไม่ได้นับพีเอ็นก็เล่นมาเหมือนกัน
พีเอ็นก็เล่นกัน
ใช่พีเอ็นก็เล่น
โอ้ แต่ก็หลายสูตรเหมือนกันนะนี่
ใช่
แต่ส่วนมากหลักๆคือของสาคร
ใช่
เอา
ชอบ
แจ๋วเลยครับนี่ขอบคุณมากครับนะ
ผมครับ
เจ้าของนะครับ FC สาครของแท้เลยนะครับ SK Audio ครับ โอ้แต่เสียงกลางก็หนักเอาเรื่องนะ <laughs> เห็นเสียงกลางแล้วก็สะอื้นแทนคนยกเหมือนกันนะ เองทำไปเองยังวัยรุ่น <laughs> หลังเองทำไปเองยังวัยรุ่นเนาะ ก็ประมาณนี้แล้วครับผมนะฮะก็ยกเก็บแล้วล่ะนะครับ มีงานมีการติดต่อได้ทางไหนนะนี่
เบอร์โทรเลยครับ
เบอร์โทรมา
ก็085 335 1755
ครับผม
ครับ
เอาอีกรอบหนึ่งเบอร์โทร
085 335 1755
ครับผมนี่เจ้าเก่าเจ้าดั้งเดิมนะครับผมนะ อยู่บ้านว่าตำบลอะไรนะ
ตำบลโคกเหล็ก
โคกเหล็กเนาะบ้านว่าโคกเหล็กครับผมนะฮะ
ใช่
อีกหนึ่งเจ้าของตำบลโคกเหล็กนะครับ ใครชอบ ชุดใหญ่ก็จัดไปแล้วกันครับผมนะครับ
เดี๋ยวไม่ก็จะไปบ้านตาเสาต่อเลย
ไปลงบ่
ไม่ไป ทำสัญญาเพราะว่าเจ้าภาพโทรมาเมื่อคืนติดต่องานบวชปีหน้าวันที่13 ถึง15
อ๋อ เอ้า
เมษายน
แน่นอนเถอะ รายงานของปีหน้า
ใช่งานปีหน้า
โอเคครับผม
แล้วก็ หลังปีใหม่ก็จะไปที่ลำปลายมาศงานบวช
งานบวชเหมือนกัน
รอเจ้าภาพ หาฤกษ์วันอยู่
อ๋อเอาขอให้เฮงๆมันๆแล้วกันครับผม
ครับผม
นะ อลังการจริงชุดนี้ครับผมนะฮะ แนวเครื่องไฟถ้าใครชอบแบบนี้ก็ติดต่อได้ครับตามเบอร์โทรที่แกให้ไว้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันก็เหลือ2ใบสุดท้ายก็จะเสร็จแล้วแหละ แล้วก็ตู้เสียงกลางแล้วก็ power นะครับ